สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิดสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยบ่าวหลั่งสิพาบ่าวยอดมาเบิงอยู่ในหมู่บ้านของประเทศไทยทุกคน โอ้ย สวัสดีครับบ่าวยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวหลั่งเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ชื่อว่ามื้อนี้บ่าวหลั่งพาบ่าวยอดมาเบิ่งพี่น้อง
เออ
ถนนเนาะอยู่ในหมู่บ้านประเทศไทยเนาะไร้ฝุ่นไร้ถนนดินแดงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่าวหลั่ง
ฮะ
บ่าวหลั่งว่าหยังเห็นบ่
ไว้กล้องวงจรแหละ <laughs> กล้องวงจรแหละหั่นเจ้าเฮ็ดผิดนั่นเจ้าหนีบ่พ้นเด้อสิบอกให้เด้อ
เออ เออ
อันนั้นแหละกล้องวงจรน่ะ
เอาคิดเนาะตาแดงๆเด้อบ่าวหลั่งนี่นะ
โอ้ตาแดงๆแหละหั่นเจ้าเฮ็ดผิดน่ะเจ้าหนีบ่พ้น
จริงๆเรา เราต้องเดินทางนี้แม่นบ่
แม่นเราต้องย่างทางนี้ เวลาเราย่างออกน่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเนาะนี่เนาะ
เบิ่งในบ่าวหลั่งนี่ถนนบ้านเพิ่นน่ะบ่าวหลั่ง คักขนาดถนนเนาะ
โอ้มันก็คักแล้ว บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคันสมมุติว่าขอเพิ่นได้นี่บ่ยอด บ่หลังสิขอถนนเพิ่นจักเส้นหนึ่ง
เออ
เมื่อฝากพี่ฝากน้องเฮาทางสปป.ลาวบ้านเฮาว่าเออ ถนนนี่ ขอเมื่อเด้อจังซี่คันว่าสมมุติว่าขอเมื่อได้ได้
เออ
คันว่าอันลอกได้คือกระดาษ <laughs>
สมมุติว่าเพิ่นเพิ่นให้เป็นพับๆคือสร้างเนาะบ่บ่าวหลั่งก็เมือบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยสิเอาเมื่อจักรถอันสิบล้อหนึ่งนี่แหละสิหาเงินเมื่อแหละบัดนี้ เออ
เออ
เพราะว่าอยากได้ถนนแบบนี้เด้ มันบ่มีเนาะบ้านเฮาเนาะ โอ้ยก็อยากได้แล้ว ถนนอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง อันนี้คือแบบว่าถนนอยู่ในหมู่บ้านเด้ทุกคนเด้บ่ได้แม่นว่าถนนเป็นถนนถนนแบบว่าทางหลวงบ่แม่น อันนี้ถนนแค่อยู่ในหมู่บ้าน เจ้าก็เบิ่งแหน่ ทุกคนปาดโต ทุกคนเอ้ยบัดว่าเจออยู่ในกรุงเทพคักนี่แฮ่งบ่มีหลักเสาไฟบ่ยอด
เออ
<laughs> เพิ่นไล่ลงดินเบิด อืมเห็นบ่แถวสวนจตุจักรน่ะเจ้าเห็นนั่นสายไฟจักดีบ่บ่มี
เออ
เพิ่นฝังดินไล่ดินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แบบแบบนี้ ถือว่ามีธรรมดาเลยบ้านเพิ่นเนาะ
ธรรมดา
แบบว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยถนนปูนนี่เนาะ
โอ้ย เป็นเรื่องธรรมดาเด้บ่าวหลั่งคิดว่านะ บ่ได้อัน เป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับคนไทยเห็นเพิ่นว่าเออถนนแบบนี้
เออ
เพิ่นชินแล้วนะ เพราะว่าบ้านเพิ่นมีหมดแต่ว่าสำหรับเฮาคนคือเฮาจั่งซี้นะ แบบว่าแบบบ่าวหลั่งนี่นะบ่เคยเห็นของแบบนี้ป๊ามาตื่นหูตื่นตาตื่นเต้นจั่งซี้เดะมื้อนั้นบ่าวหลั่งเข้ามาถ่ายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละในสวนนี่แหละ
เออ
เออ เข้ามาถ่ายแล้วเพิ่นกรรมการกรรมการอยู่มาหมู่บ้านอยู่ในประเทศไทยนี่นะในหมู่บ้านนี่แหละ อ่าบ่าวหลั่งถ่ายอยู่แล้วเพิ่นฮ้องว่าไอ้หนูว่ามาถ่ายทำอะไรว่าซั่น อ่า มาถ่ายทำอะไรว่าซั่นบ่าวหลั่งบอกว่า ผมมาถ่ายไปฝากพี่ฝากน้องทางสปปลาวปปลาวบ้านผมว่าซั่นผมบ่เคยเห็นจักดีตั้งแต่เกิดมาว่าซั่นแล้วก็ถนนใหญ่ถนนงามขนาดนี้
เออ
แล้วก็เป็นสวนออกกำลังกายของคนไทยจั่งซี้นะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่านู่นนู่นนู่นข้างในนู่นมีเยอะเลย ไปถ่ายเลยไอ้หนู บอกเขาด้วยนะว่าถนนเนี่ย สวยงามว่าซั่นอันนี้เพิ่นเว้านะป๊าบ่าวหลั่งดีใจจนว่าบ่าวหลั่งคิดว่าเพิ่นสิมาให้เด้อบ่ยอด
เออ
<laughs> บ่าวหลั่งคิดว่าเพิ่นสิมาให้บ่าวหลั่งว่าซั่นแท้จริงบ่แม่นเพิ่นก็คือแบบว่ามาบอกว่าพูดทางในน่ะคันว่าถ่ายไปฝากพี่ฝากน้องอยากให้คนรู้หลายจั่งซี้นะเออ
เออๆ
ไปฝากพี่ฝากน้องทางสปป.ลาวบ้านผม เพราะว่ามันบ่เคยมีแบบนี้นะ บ่เคยเห็นจักดี บ้านบ้านบ่าวยอดมีบ่ซั่น อ้าวแบบนี้คันว่าแนวนั้นจักหน่อยบางคนเพิ่นว่าเออบ้านเฮาก็มีว่าซั่น อ้าว
เออ
มีบ่ล่ะ
มีมันก็มีเป็นตัวเมือง
เออ
เนาะอยู่ในตัวเมืองแต่ถ้า
มันบ่ได้แม่นว่ามีทุกบ่อน
เออ
แต่ว่าอันนี้นี่อยู่ในประเทศไทยนี่แทบสิทุกๆจังหวัด
เออ
เออ แทบอยู่แบบว่าทุกๆจังหวัดแล้วก็ทุกๆหมู่บ้าน
แม่น
อยู่ในประเทศไทยนี่เจ้าเบิ่งความสว่าง ปุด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 เป็นซอกเป็นซอยเข้าไปตั้งแต่ว่าเฮาย่างเข้ามาตั้งแต่หน้าปากซอยพุ่นเจ้าได้เหยียบดินจักเม็ดแล้วนี่
เออ อืมนั่นดิเหยียบแต่ปูนเนาะ
เฮ้ยเหยียบแต่ปูน <laughs> อันนี้นี่บ่อีกกี่ปีนี่คันว่าสมมุติว่ามันบ่งามหน่อยหนึงนี่เพิ่นทุบสร้างใหม่
อืม
เห็นบ่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดนะเจ้าว่าส่ำใดบ่ยอดเอ้ย <laughs>
รวยอย่างเดียวบ่ได้สลาดพร้อมแล้วก็แล้วเนาะ
โอ้ย มีเงินซื่อๆก็เฮ็ดบ่ได้เด้อเพิ่นต้องมีความฉลาด เพิ่นต้องเก่งเทคโนโลยีจั่งซี้นะ เห็นบ่คนไทยแต่ละคนน่ะ เด็กน้อยที่ว่ากำลังใหญ่มานี่เพิ่นต้องให้เรียนซะก่อน แต่ว่าบ้านเฮาน่ะเห็นบ่แต่ละบ้านบางบ้านก็เออ บางคนก็เรียนบ่ทันได้จบซ้ำอืม
เป็นหยังบ่ล่ะ
อ้าวย้อนว่าจั่งใดล่ะ การเรียนอยู่บ้านเฮาเจ้าก็เห็นบ่เด็กน้อยบางเทื่อก็อายุสี่ห้าหกปีก็ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนซ้ำอืม
อืม อืม
บางเทื่อก็ใหญ่มาจนพู้นแหละใหญ่มาฮอดสิบหกสิบเจ็ดก็บ่ได้เรียนซ้ำเลยกันเรียนไปแล้วแบบนี้นะ
เออ
คือทางบ้านบ่าวหลั่งก็มีหลายของแบบนี้นะทุกคนนะ อืม มันแตกต่างกันหลายระหว่างประเทศลาวจั่งซี้กับประเทศไทย อันนี้บ่ได้เอามาเปรียบเทียบเด้อพี่น้องก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจั่งซี้นะ ประเทศไทยกับประเทศลาวมันคือแนวใด อ่า มีอีกอันหนึ่งที่ว่าบ่าวหลั่งสนใจหั้นนะพี่น้องนะ
อืม
อ่า บางคนจั่งซี้นะ ทางสปลปปลาวบ้านเราบางคนเดะเฉพาะบางคน
อืม
เพิ่นมาเว้าว่าเออบ่าวหลั่งมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยเว้าไทยจั่งซั้นจั่งซี้ลืมกำพืดเจ้าของ
เออ
<laughs> ลืมลืมกำพืดเจ้าของ แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยลืมกำพืดเจ้าของลืม
อืม
อ่าเชื้อชาติเจ้าของ
เออ
บ่าวหลั่งอยากสิบอกว่าตั้งแต่ใหญ่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาน่ะพู้นเพิ่นนั่งอีกแล้ว
อืมๆ
<laughs> ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มานั่น
เออ
เจ้าเห็นบ่มีแต่สื่อไทย ทีวีไทย โทรทัศน์ไทย
เออ
เบิ่งก็เบิ่งหนังไทยแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ้าว เจ้าเด้ซั้นเอาเจ้าทันบ่ซะหนังเพียงเจ้าใหญ่มาเจ้าเบิ่งน่ะซีรีส์ไทยหนังไทยเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะ
นะ ไอ้อังกอร์
เออ
เออ
แนวใดอังกอร์วะ
หนังอังกอร์เนาะ เอฟ ซี น่าจะรู้ล่ะหนังอังกอร์
แม่นนะ อ๋อ
หนังอังกอร์เนาะแต่ว่า
บ่หลังบ่ทัน
มาตอนเช้าก็ดาบเจ็ดสีมันเจ็ดแสง
อ้าวบ่ทันยุคนั้นว่ะ <laughs>
แม่นเขากำลัง ฮิตเด้โทรทัศน์ขาวดำเด้เบิ่งตอนนั้นน่ะ
เออ โอ้
เออโทรทัศน์ขาวดำ
โอ้
เป็นเป็นทีวีแบบว่าละครไทยแต่โทรศัพท์ขาวดำ
คันว่าฮอดฮอดหนังนี่คือแบบว่าม่วนแล้วเนาะจังหวะนั้นคือว่าตั้งใจไปเบิ่งแล้วเนาะเนาะ
แม่
<laughs> มาตรฐานแท้ว่ะ เออแล้วแล้วโทรทัศน์บ้านเฮาน่ะมันมีทุกหลังคาบ่ล่ะ
เมื่อก่อนน่ะบ่มีเมื่อก่อนมีแค่สองมีแค่
เออ
บ่อนหลังคาเดียว
หลังคาเดียวก็เต็มแล้วบัดนี้คนหั่น
แม่น
<laughs> ย้อนว่าอยากไปเบิ่งนั่น
แม่นๆแต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีเบิดซุมีหมดซุคนแหละแต่ส่วนหลายเขาบ่ได้เบิ่งเดี๋ยวนี้เขาเบิ่งผ่านโทรศัพท์
<laughs> อืม แม่นแม่นๆคุมื้อนี้มันทันสมัยไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ยอดเนาะจะว่าบ่
แม่น
ทันสมัยไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้อยู่ในประเทศไทย เห็นบ่อั่นอ่าคนลาวบางคนเพิ่นเว้านะก็คิดแนวเดียวกันกับบ่าวหลั่งนี่แหละว่าตั้งแต่ใหญ่มาก็เบิ่งหนังไทยเบิ่งซีรีส์ไทยทุกสิ่งทุกอย่างก็คือใช้ของไทย
อืม
นับตั้งแต่จากแป้งนัวเนี่ยนะบ้านบ่าวหลั่งฮ้องแป้งนัวเนาะแต่ฝั่งไทยเพิ่นฮ้องผงชูรส
เออ
เจ้าตอนเมือน่ะข้อยเห็นเจ้าอั่นไปซื้อฮอดยาล้างหัวแป้งนัวน้ำปะน้ำปลาโอ้ยข้อยว่าแพอันแฟบสบู่นี่ซื้อเมือเบิดขนมขนมก็ซื้อจากประเทศไทยอ้าวคิดในใจว่าบ้านเฮาบ่มีบ่เด้ไปซื้ออยู่พี้เบิด
เออ เออ เออ
เจ้าขี่รถตู้เมือแม่นบ่ล่ะเจ้าถ่ายเจ้าสัมภาษณ์เพิ่น
เออ เออ
บ่หลังเบิดเบิ่งหมดแหละกับลูกอ่ากับลูกกับเมียเจ้าสองคนตอนเมือบ้านน่ะ อืม
บ่หลังเราไปจอบบังบ่ยอดนะ
โย่ก็อยากเห็นเนาะชีวิตคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยจังซี่เพิ่นเมือแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใดนี่บ่หลังเห็นหลายคนแล้วเด้นี่คือบ่าวอิ๋วแรงงานลาว channal นี่เพิ่นก็เมือเพิ่นก็ซื้อไปแมคโครพุ่นใด
เออ
เออ ขนมก็ซื้อจากประเทศไทยฝั่งไทย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบว่าซื้ออยู่ฝั่งไทย
เออ
บางคนเพิ่นก็คิดว่าของอยู่ลาวมันแพง มันแม่นอยู่บ่บ่ยอดเจ้าเมือน่ะฮะ
แม่น มันก็มันก็แพงกว่าเพราะว่านำเข้าจากประเทศไทยเดะ
แพงนะ
แม่น
อ่า
เพราะว่ามันก็นำนำเข้าจากประเทศไทย
แป้งนัวเจ้าก็ซื้อจากประจากประเทศไทยขนาดแปรงสีฟันยังซื้อจากประเทศไทย
แม่น
โอ้ตัว
กลับไปพู้นเราก็ได้ซื้อของไทยคือเก่านะ
เออแต่ว่าราคามันแตกต่างกันเนาะ
แม่นก็มันก็แตกต่างกัน
โอ
คุณภาพอีกเดะ
้ คุณภาพบ่
แม่นสมมุติว่าคือเราซื้อถูก
เออ
ก็ของเวียดก็บ่คักปานใดของเวียดของจีน
เออ
ก็คือใช้ของไทยก็มีคุณภาพดี
อืม
ได้ใช้ของไทยอะดีแล้วได้ใช้ของไทย
อันมาม่า อ่า มาม่าอยู่ลาวนี่ก็มีบ่อยู่นะมาม่าอยู่พุ่น
ก็ มีเป็นเป็นของไทยอะ
บ่
เป็นมาม่าไทย
เป็นมาม่าไทย
แม่น
โอ
มาม่าไทย้มาม่าเวียดมาม่าจีนก็มี
โอ
แต่ส่วนหลาย้คนลาวก็จะกินมาม่าไทย
เออรสยำๆต้มหมูสับจั่งซี้เนาะ เออ นี่พี่น้อง อันนี้คือประสบการณ์ชีวิตคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยหลายๆคนจั่งซี้ เวลากลับบ้านจั่งซี้ก็คือซื้อของเมือจากประเทศไทยเบิด พอหลังเห็นทุกคลิปนะคนลาวหลายคนจั่งซี้เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยก็ซื้อของจากประเทศไทยเมือ เมือฝากพี่ฝากน้องฝากคนบ้านเราจั่งซี้นะ แม่เฒ่าบ่หลังแฮ่งคักแหล้วตอนแม่บ่หลังเมือบ้านน่ะ
อืม
อยากได้เข็มขัดอยู่บ้านเรามันก็มีดอก อยากได้เข็มขัดนั่นน่ะสไตล์ผู้เฒ่าหั้นนะ
อืม
เข็มขัดนาคน่ะเพิ่นอยากได้จากเพฝั่งไทย <laughs> ซื้อให้ซื้อมาฝากว่าซั่น ผู้ก็อยากอันเพิ่นเคี้ยวหมากเนาะแม่เฒ่าบ่าวหลั่ง ผู้เพิ่นก็อยากได้อ่าอยู่ไทยเมือก็ซื้อมาให้เพิ่น เพิ่นว่าใช้ดีทุกสิ่งทุกอย่างป๊าดทุกของไทยนี่คือว่าดีที่สุดแหละ
เออ
อ่ายายของบ่าวหลั่งนั่นอยู่บ้านนั่นบอกให้หลังบ่าวหลั่งไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลแล้วเอาอันน้ำทะเลน่ะมาฝากให้เด้อมันเป็นยา คนโบราณบ้านบ่าวหลั่งนั่นแนวนั้นใดไปเทใส่อ่างน้ำแล้วเวลาเฮาอาบน้ำอาบในแหละมันเป็นยาจังซี่นะทุกคนนะคัก อันนี้บ่ยอดเฮ็ดหยังนี่ถ่าย
ถ่ายคลิปบ่าวหลั่ง
ถ่ายคลิปบ่าวหลั่งถ่ายรูปบ่าวหลั่ง
แม่
โอ้ยไปส่งให้ผู้สาวเด้อหั่นเด้อ <laughs> ไปส่งให้ผู้สาวเด้อหั่น
ถ่ายถ่ายคลิปบ่าวหลั่ง
มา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 ถ่ายรูปแหน่ถ่ายรูปแหน่พุ่น
บ่าวหลั่งเปิดแฟลช
เปิดแฟลชได้มันบ่เห็นหุ่งเนาะกล้องบ่หลังบ่ดีเนาะ <laughs> คันบ่เปิดแฟลชนี่ก็บ่เห็นคนเลยเด้ทุกคนจักแม่นอยู่ไสเออ นี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าพื้นเว้าม่วนเว้าหัวแล้วก็มาฝากพี่ฝากน้องชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยว่า เวลากลับบ้านคนลาวจังซี่เพิ่นเฮ็ดซื้อหยังแหน่เมื่อฝากพี่ฝากน้องทางสปปลาวบ้านเฮาเพิ่นบ่ซื้อบ่หรือว่าเพิ่นซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อฝากพี่ฝากน้องอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มลาวคนนี้แหน่พี่น้องเด้อนี่บ่าวยอดฝากช่องแหน่ซื้อช่องจะแนวใดนี่บ่าวยอด
ก็ชื่อช่องบ่าวยอดกะแรงงานลาว channal เนาะ
แรงงานลาว channal
แม่
อืม
หลายคนก็น่าจะฮู้แล้วล่ะ
อ่าๆ
ที่เขาเบิ่งบ่าวหลั่งก็คือ
แม่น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 
ก็เบิ่งบ่าวยอดนำเนาะ
แม่น
ก็ช่วยเป็นกำลังใจเนาะไปให้บ่าวหลั่ง
แม่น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 
บ่าวยอดแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวหลั่งก็มาหาบ่าวยอดแน่
แม่นอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ